แนะนำไอเดียจัดโต๊ะคอมสำหรับสาย Streamer ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเบียงอีกแล้วนะคะ และวันนี้เบียงได้สินค้ามาใหม่จากแบรนด์ Ulanzi บอกเลยว่าของเยอะมากๆ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วงการสตรีมมิ่งบอกเลยว่าเป็นอีกวงการหนึ่งที่อุปกรณ์บนโต๊ะคอมเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไมค์กล้องหูฟังคีย์บอร์ด และอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งอาจจะทำให้โต๊ะของเราเนี่ยรกโดยไม่รู้ตัว และวันนี้เนี่ยเบียงมีอุปกรณ์เสริมจากแบรนด์ Ulanzi ที่จะมาช่วยจัดระเบียบโต๊ะทำงานของเพื่อนๆ ให้ดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ มาที่ตัวแรกกันเลยนั่นก็คือตัว Microphone นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น DCM-05 Desktop Microphone ตัวนี้เนี่ยฟีเจอร์เด่นเลยก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็สมาร์ทโฟน วัสดุทำมาจากโลหะซึ่งดูพรีเมียมแล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆ ตัวนี้เนี่ยสามารถลดเสียง noise ได้ถึงลบห้าสิบเดซิเบลเลย แล้วก็เป็นการรับเสียงแบบ cardioid ก็คือเน้นการรับเสียงแบบด้านหน้านั่นเองค่ะ มีไฟ อาร์ จี บี สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ แบบแต่ข้อจำกัดรุ่นนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบตั้งโต๊ะเท่านั้นไม่สามารถนำไปต่อกับพวกขาจับไมค์ได้ค่ะ และใครถ้ามีพื้นที่บนโต๊ะเพียงพอเนี่ยสามารถเลือกรุ่นนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครมีพื้นที่จำกัดแล้วอยากหาไอเทมในการช่วยจับไมค์แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย Desk Boom Arm แอล เอส ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นตัวแคมหนีบโต๊ะที่ตัวแขนเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ท่อน แต่ละท่อนเนี่ยสามารถหมุนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากันเลยค่ะ ตัววัสดุเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอน และรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกันเลยค่ะซึ่งตัวหัวเนี่ยเป็นแบบเกลียวมาตรฐาน ซึ่งเราสามารถ adapt ไปใช้กับพวกกล้องไฟ แอล อี ดี หรือหัวจับสมาร์ทโฟนได้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งตัว clamp ของรุ่นนี้เนี่ยรองรับความหนาของ top โต๊ะสูงถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าใช้ได้กับแทบจะทุกโต๊ะเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าใครใช้แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนเป็นหน้าจอสำหรับดูภาพรวมไลฟ์หรือว่าคอมเมนต์เนี่ยแนะนำเป็นอุปกรณ์ตัวนี้เลยนั่นก็คือ Ulanzi ที สอง เป็นขาตั้งหนีบโต๊ะไว้รองรับแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟน รองรับหน้าจอตั้งแต่ สี่ นิ้วจนถึง สิบสองจุดเก้า นิ้วกันเลยค่ะ วัสดุทำมาจากโลหะบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานมากๆ และยังสามารถปรับองศาการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบด้วย อย่างตัวหัวเนี่ยสามารถปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยค่ะ และแน่นอนว่าชาว Streamer อย่างเราเนี่ยต้องมี headphone กันแน่ๆ แต่ว่าจะให้วางบนโต๊ะเนี่ยก็ดูไม่ค่อยเรียบร้อยใช่ไหมล่ะคะ ต้องมีนี่เลย Under Desk Headphone Hanger บอกเลยว่าเป็นที่แขวนหูฟังแบบหนีบใต้โต๊ะที่พับเก็บได้ เล็กแบบนี้และช่วยประหยัดพื้นที่ไปได้มากๆเลยค่ะ ตัววัสดุเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมเกรดสูงบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานมากๆ ซึ่งรองรับน้ำหนักได้ถึง ห้า กิโลกันเลยค่ะ แถมยังมีตัวซิลิโคนป้องกันการลื่นและช่วยป้องกันโต๊ะไม่ให้เกิดรอยขณะใช้งานด้วยค่ะ และอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่บอกเลยว่าขาดไม่ได้นั่นก็คือตัวขาตั้งกล้องนั่นเองค่ะ ตอนนี้เบียงกำลังใช้ของรุ่น เอ็ม ที ศูนย์ แปด ซึ่งเป็นขาตั้งกล้องแบบ tripod ที่รองรับทั้งตัวกล้องแล้วก็ตัวสมาร์ทโฟนได้ด้วยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด สอง สี ซึ่งจะเป็นสีดำกับสีขาว ข้อดีก็คือตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่เล็กมากๆเท่ากับฝ่ามือเท่านั้นเอง และยังมีน้ำหนักเบาสามารถพกพาไปใช้นอกสถานที่ได้ด้วยค่ะ หรือใครจะเอาไปใช้เป็นไม้เซลฟี่บอกเลยก็ทำได้เหมือนกัน เพราะรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับความยาวได้ด้วย แต่ว่าจะต้องมีตัวหัวจับมือถือเพิ่มเติม แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย เอส ที ศูนย์ หก เอส บอกเลยว่ามีให้เลือกทั้งสีดำและสีขาวเหมือนกันค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญสำหรับชาว Streamer ก็คือตัวบรรยากาศใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเบียงใช้ไฟ วี แอล หนึ่งสองศูนย์ ในการสร้าง ambient สวยๆแบบนี้ และนอกจากนี้เขายังมีฉายาว่าไฟดาราอีกด้วย เพราะว่าเป็นไฟที่เอาไว้ใช้ตอนไลฟ์หรือตอนถ่ายวิดีโอที่ให้แสงที่สวยมากๆค่ะ และรุ่นนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ร่วมกับตัว tripod อย่างเช่นตัว เอ็ม ที ศูนย์ แปด ได้ด้วยค่ะ ตัว อาร์ จี บี สามารถปรับได้ สามร้อยหกสิบ สี และยังมีลูกเล่นเอฟเฟกต์สีเพิ่มความสนุกสามารถปรับได้สูงถึง ยี่สิบ แบบเลยค่ะ และรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์บอกเลยว่าใช้งานได้ต่อเนื่อง หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ชั่วโมงกันเลยค่ะ แค่เพียงมีอุปกรณ์เบื้องต้นเท่านี้ คุณก็สามารถผันตัวเป็น Streamer มืออาชีพได้แล้ว แถมอุปกรณ์จาก Ulanzi สามารถมั่นใจในคุณภาพ และยังมีรับประกันจากศูนย์อีกหนึ่งปี ราคาก็เข้าถึงง่ายมากๆ พอเริ่มต้นแค่เพียงหลักสิบเท่านั้น สามารถใช้งานอย่างสบายใจหมดกังวลแน่นอนค่ะ และสำหรับสินค้าตัวอื่นๆจากแบรนด์ Ulanzi ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ทุกๆช่องทางของ Silicon ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดการอัปเดตสินค้าจากแบรนด์ดีๆแบบนี้ และวันนี้เบียงขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย